วันนี้เนี่ยเวฟก็จะมาทำคลิปเคาท์ดาวน์ปีใหม่ทุก
ไม่ต้องอาบน้ำยัง
อาบแล้วถามพี่เจนได้เลย อาบแล้วถามพี่เจนได้เลยหนูอาบแล้ว
แล้วอยู่ครัวเธอไม่เห็นอาบวะ
คนนี้ก็เข้าสู่ปาร์ตี้ เยลาเยลาทักทายคนดูหน่อย เยลาทักทายคนดูหน่อย อ่า แล้วก็เคาท์ดาวน์ด้วยนะทุกคน แล้วก็จะถ่ายรูปโปรไฟล์ใหม่ด้วย ไม่รู้จะได้ถ่ายเปล่าเพราะว่าเจนเนี่ยเล่นเกมนะเนี่ย ดูคนติดเกมแล้วไม่ยอมถ่ายรูปด้วยเนี่ยเนี่ยแล้วก็ร้อนเนี่ยฉันร้อนมากเลยตอนเนี้ย Say hi say hi
ฟิลเตอร์ก่อนเดี๋ยวใส่ฟิลเตอร์ก่อน
ไม่ฟิลเตอร์ก็สวยได้เนี่ย beauty blogger ท่านหนึ่ง makeup artist ท่านหนึ่ง คือแบบอะไรเนี่ยคือแล้ว สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wave Nerisie Channel นะครับทุกคน วันนี้เนี่ยเวฟก็จะมาทำคลิปเคาท์ดาวน์ปีใหม่ ทุกคนก็ Happy New Year แล้วทุกคนก็เป็นปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว วันนี้เวฟก็จะมาร่วมเคาท์ดาวน์ปีใหม่กับครอบครัวกัน เย้ ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ให้เวฟด้วยนะทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปกันเลยแต่แต่แต่ ฮัลโหลย่าทำอะไร
ตกแต่งกิ่งไม้จ้า
ต้องแต่งกิ่งไม้ปีใหม่แล้วย่า Happy New Year
Happy New Year ค่ะ ส่งส่งความสุขให้ทุกๆคนเลยนะคะ
โอเคค่ะทุกคนเราก็ขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะ ตกเย็นมาฉันก็คือต้องทำงานบ้านด้วยค่ะทุกคน หายังไงนะไหนเล่าสิ
A few moments later.
Hi Hi ก็กลับมาแล้วตอนหนึ่งซึ่งไปอาบน้ำแต่งตัวมากินอีกแล้ว ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ สปอนเซอร์เข้าได้ตลอดเนาะตอนกลางคืนเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปกันแถวๆนี้แหละ จะเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่วันนี้แหละ
เราก็ไม่อาบน้ำ
ไม่อาบน้ำ
อาบแล้วอาบแล้ว
ไม่ต้องอาบน้ำยัง
อาบแล้วถามพี่เจนได้เลย อาบแล้วถามพี่เจนได้เลยหนูอาบแล้ว
แล้วอยู่ครัวเธอไม่เห็นอาบวะ
อาบแล้วฉันอาบแล้ว หนูอาบแล้ว พี่เจน เริ่มเลย แต่งหน้าเริ่มเลย เริ่มเลยเริ่มเลย หักเปียกเหรออุ้ยดูนะ คนสวย beauty blogger beauty blogger ท่านหนึ่ง makeup artist ท่านหนึ่ง คือแบบ เมื่อกี้ไปล้างหน้ามา เมื่อกี้ก็คือแบบแต่งไม่ได้เลยจ้า ไม่รอด ก็คือจะมาแต่งใหม่แล้วก็จะมาถ่ายโปรไฟล์ใหม่ด้วย
และนี่เวฟก็จะใช้ Garnier Bright Complete Speed Serum Cream เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวกบวก ช่วยให้ผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้น
วันนี้ก็ใช้ไฮไลท์ของ อ่านว่า
ทรี ดี Face Forward Nefertiti Contour Kit from Cathy Doll
เนเฟอร์ติติโอ้ยอ่านยากมากทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะอืมโอเค นี่วันนี้เราก็จะใช้ Eyeshadow จาก Kiss Beauty นะทุกคนนี่จำไว้อ่านี่ก็อยู่กับพี่เจนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะพี่เจน วันนี้ก็ให้พี่เจนเนี่ยมาช่วยแต่งหน้า ค่ะมาเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย ค่ะทุกคนนี่ก็เข้าสู่ปาร์ตี้ เยลาเยลาทักทายคนดูหน่อย เยลาทักทายคนดูหน่อย อ่า นี่นะ นี่นะวันนี้มีผู้ปาร์ตี้มาแล้วก็มีพี่เจนด้วย แหม นี่นะ อันนี้คืออะไรเอ่ย
เขาเขา เขาจะล่วงนะ
ย่างความใจเลยก็คือทุกคนอยู่กันครบบ้านครบเมืองนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ก็จะทำปาร์ตี้แล้วก็เคาท์ดาวน์ด้วยนะทุกคนแล้วก็จะถ่ายรูปโปรไฟล์ใหม่ด้วยไม่รู้จะได้ถ่ายเปล่าเพราะว่าเจนเนี่ยเล่นเกมนะเนี่ยดูดิ ดูคนติดเกมแล้วไม่ยอมถ่ายรูปด้วยเนี่ยเนี่ยแล้วก็ร้อนเนี่ยฉันร้อนมากเลยตอนเนี้ย ฉันร้อนมากพี่เจน ฉันต้องการถ่ายรูปไปด้วยกัน
ไปถ่ายที่ไหนก่อน
เนี่ยถ่ายตรงหน้ารถอะถ่ายแบบฝอๆอเมริกาวัยรุ่นอเมริกาเข้าใจเปล่าถ่ายแบบวัยรุ่นอเมริกาเนาะ
สิบนาที
โอเค Say hi say hi เอา YouTube แหม่เอะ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 
ฟิลเตอร์ก่อนเดี๋ยวใส่ฟิลเตอร์ก่อน
ใส่ฟิลเตอร์เหรออุ๊ยเปลี่ยนแล้ว เออ ไม่ฟิลเตอร์ก็สวยได้เนี่ย โอเคลาไปคุยกันเลยลาไปคุยกันเลย ออกแล้วไปคุยกันเลย โอเคนะทุกคนตอนนี้ก็แบบว่าถ่ายรูปเสร็จที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามากินข้าวกันดีกว่าเป็นปลานึ่งนะปลานะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาจิ้มกับน้ำจิ้มจะกินคำใหญ่นะ เผ็ดอ่ะ อร่อยมากทุกคนมันก็คือแบบ ร้อนมากทุกคนร้อนร้อนมากมีขนมจีนด้วยทุกคนนี่ มีขนมจีนด้วย ทุกคนตอนนี้ก็ feel แบบว่า feel ร้านเหล้าทุกคนเนี่ย feel ร้านเหล้ามากแม่ประมาณอีกสิบนาทีค่ะทุกคนเรามาเจอกันเลยค่ะตอนปีใหม่ค่ อ่ะอ่ะอ่ะเต้น เอ๊ะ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  เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะชะชะเอ๊ะ เก็บทรงไม่ค่อยอยู่กูก็เมาอยู่ดีมีพลังคอ สูบแล้วซึ่งเอ๊ะ อ่า เออเออ เออสองสามสี่ อ้าวอะไรแล้วเที่ยงคืนแล้ว Happy New Year นะคะทุกคน Happy New Year
The next day.
Hi Hi Good morning นะทุกคนก็ปีใหม่นะวันที่หนึ่งเราก็มาอยู่ที่ตลาดหนองม่วงนะทุกคนก็หาซื้อพวกเนื้อหมูเนื้อไก่อะไรอย่างนี้เกยหวานเกยใจ แล้วก็จะมากินกันที่บ้านอะไรอย่างนี้นะระหว่างที่ฉันเดินไปนะก็หาไม่เจอเลยไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า ใดๆนั้นก็หาไม่เจอเลยเพราะว่ามันหมด เศร้ามากมาก แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามีชาเขียวจากอเมซอนเนี่ยเยียวยาหัวใจ <laughs> มาสปอนได้นะจ๊ะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะทุกคน ปีใหม่เนี่ย เวฟก็ขอให้ทุกคนเนี่ย สุขภาพแข็งแรง แล้วก็เฮงๆ ปังๆ ทุกดูกับเวฟไปนานๆ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ใครอยากให้ทำคลิปอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
เริ่มเลย แต่งหน้าเริ่มเลย เริ่มเลย เริ่มเลย Beauty blogger beauty blogger ท่านหนึ่ง
โอเค
อ่ะอ่ะอ่ะเต้น เอ๊ะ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  เอ๊ะ เออสองสามสี่
Wavenerisie Channel.